คุณเคยรู้สึกไหมว่าบางครั้งความโกรธและความแค้นมันเหมือนก้อนหินหนักที่คุณต้องแบกไว้บนบ่าทั้งที่คนที่ทำให้คุณเจ็บเขาอาจจะใช้ชีวิตของเขาอย่างปกติไม่รู้สึกผิดไม่รู้สึกอะไรเลยแต่คนที่ทุกข์กลับเป็นคุณคนเดียว ยิ่งคิดยิ่งเจ็บ ยิ่งแค้นยิ่งทรมาน ยิ่งเก็บหัวใจก็ยิ่งพัง หลายคนไม่รู้ว่าแท้จริงแล้วความโกรธไม่ได้เผาคนอื่นแต่มันเผาใจเราเอง คำสอนของพระพุทธเจ้ากล่าวไว้ชัดเจนว่าโทสะเป็นไฟ ไฟชนิดนี้ยิ่งเราเติมเชื้อมันก็ยิ่งลุกไหม้ ลุกจนความสุขถูกเผาลุกจนใจไร้ความสงบ และสุดท้าย ผู้ที่ถูกไฟนั้นแผดเผาก็คือตัวเราเอง วันนี้คลิปนี้จะพาคุณกลับมารู้ความจริงข้อหนึ่ง คุณไม่จำเป็นต้องตอบโต้ทุกความแย่ไม่ต้องแก้แค้นทุกอย่างที่เขาทำกับคุณ เพราะกรรมไม่เคยลืมทาง และความยุติธรรมของจักรวาลไม่เคยพลาดเป้า ขอให้คุณดูคลิปนี้จนจบแล้วคุณจะเข้าใจว่า บางครั้งการปล่อยวางไม่ใช่การแพ้ แต่คือการชนะใจตัวเอง และคือการปลดปล่อยชีวิตให้พ้นจากไฟที่เผาใจเรามานาน ถ้าคุณพร้อมแล้ว เรามาเริ่มต้นการปลดปล่อยครั้งสำคัญไปพร้อมกันครับ บทที่หนึ่ง ความโกรธคือไฟที่เผาเจ้าของก่อนเสมอความโกรธเป็นหนึ่งในอารมณ์ที่มนุษย์ทุกคนเคยเผชิญแต่สิ่งที่ทำให้มันอันตรายกว่าที่เราคิดคือความโกรธไม่เคยทำร้ายเขาได้เท่ากับที่มันทำร้ายใจเรา เลยแม้แต่น้อยทุกครั้งที่เราโกรธใจของเราจะถูกจุดไฟเผา โดยอัตโนมัติร้อนรุ่มเหนื่อยล้าไม่สงบและยิ่งเราเก็บไว้นานเท่าไหร่ไฟนั้นก็ยิ่งเผาเราจนหมดแรงมากขึ้นเท่านั้น มนุษย์หลายคนใช้ทั้งชีวิตตามเอาคืนผู้อื่นแต่สุดท้ายกลับแพ้ภัยใจตนเองความโกรธเหมือนเรายกหินก้อนใหญ่ทับหัวใจตัวเองไว้ทั้งหนักทั้งอึดอัดแต่เราก็ยังดื้อดึงคิดว่ามันคืองานที่ควรทำทั้งที่จริงแทบไม่มีประโยชน์อะไรเลยนอกจากทำลายสุขภาพจิตทำลายความสงบและทำลายความเป็นตัวเราลงทีละนิด บางครั้งความโกรธไม่ได้เกิดจากเหตุการณ์ใหญ่โตมากมาย แค่คำพูดหนึ่งคำ น้ำเสียงหนึ่งประโยค ท่าทางดูถูกเพียงเสี้ยววินาที ภาพจำเหล่านี้กลับวงเวียนอยู่ในหัวเราไม่รู้จบ เหมือนลมที่คอยพัดให้ไฟโทสะลุกโชนอยู่ตลอดเวลา แต่คนที่ทำให้เราโกรธเขาอาจกลับใช้ชีวิตต่อไปอย่างปกติไม่คิดไม่จำไม่รู้สึกอะไรเลย ในขณะที่เรายังแบกมันเอาไว้ทุกคืนวัน ใครกันแน่ ที่กำลังถูกลงโทษอยู่จริงๆในพระไตรปิฎกมีคำสอนหนึ่งที่ลึกซึ้งว่า ผู้โกรธคือผู้ดื่มยาพิษแต่หวังให้ผู้อื่นตาย นี่คือความจริงที่เจ็บและตรงที่สุดเพราะเวลาเราโกรธเราคือคนแรกที่ถูกผลร้ายเล่นงานทันทีโดยไม่ต้องรอใคร ความโกรธทำให้หัวใจเหนื่อยล้าอย่างมหาศาล มันทำให้เรานอนไม่หลับกินไม่อร่อยใจไม่นิ่งความคิดไม่เสถียรความสามารถในการตัดสินใจก็แย่ลงความโกรธยิ่งมากปัญญาก็ยิ่งน้อยลง เพราะไฟโทสะจะเบี่ยงเบนการมองเห็นไม่ให้เราเห็นความเป็นจริงตามธรรมชาติ แต่ทำให้เรามองทุกอย่างตามอารมณ์ที่กำลังร้อนแรงเท่านั้น ลองคิดดูว่า ตอนคุณโกรธมากๆ คุณยังเป็นตัวของตัวเองจริงๆอยู่ไหม หรือคุณกลายเป็นคนที่คุณเองไม่อยากเป็น บางคนทำลายความสัมพันธ์ดีๆ เพราะควบคุมอารมณ์ไม่ได้บางคนทำลายอนาคตของตัวเอง เพราะพูดคำแรงๆด้วยความโมโหบางคนทำลายจิตใจของคนที่รักตัวเองที่สุดทั้งหมดนี้ไม่ใช่เพราะเขาเป็นคนไม่ดีแต่เพราะเขาปล่อยให้ความโกรธครอบงำจนขาดสติ พระพุทธเจ้าทรงสอนว่า โทสะเผาผลาญบุญกุศลที่เราสร้างมานานได้ในพริบตา เหมือนกองไฟที่สามารถเผาป่าทั้งผืนให้มอดไม่ได้แม้ป่าจะเติบโตมานานนับสิบปี ดังนั้นการควบคุมความโกรธไม่ใช่แค่การควบคุมอารมณ์ แต่คือการปกป้องชีวิตปกป้องจิตใจปกป้องบุญปกป้องความสงบในใจเราเอง ความโกรธทำให้เราหลงคิดว่าการตอบโต้คือชัยชนะ แต่แท้จริงแล้วการตอบโต้ด้วยความโกรธคือการพ่ายแพ้ตั้งแต่เริ่มต้น เพราะเรากลายเป็นทาสอารมณ์ทันที การไม่ตอบโต้กลับด้วยความโกรธไม่ใช่การยอมแพ้ แต่คือการเลือกที่จะไม่ลงไปอยู่ระดับเดียวกับเขา คือการยืนอยู่ในสนามของปัญญาไม่ใช่สนามของอารมณ์ เมื่อเราเริ่มฝึกสังเกตเราจะเห็นความจริงว่า ความโกรธไม่มีอะไรดีแม้แต่นิดเดียว มันไม่ให้ความสุขไม่ให้ปัญญาไม่ให้การเติบโต ที่มันให้คือความเดือดร้อนความเหนื่อยใจความวุ่นวาย และความทุกข์ไม่รู้จบ และความโกรธทุกครั้ง เราเลือกได้ว่าจะดับมันหรือปล่อยให้มันเผาเราต่อ เมื่อคุณเรียนรู้ที่จะวางมันลงแม้เพียงครั้งเดียว คุณจะรู้ทันทีว่า ความสงบมีพลังมากกว่าความโกรธเสมอ และการให้อภัยหรือการปล่อยวางไม่ใช่ของขวัญให้ใครอื่น แต่คือของขวัญที่คุณมอบให้หัวใจตัวเองโดยตรง เพราะความสงบคือสิ่งที่มีค่ากว่าความแค้น และหัวใจที่เบาคือหัวใจที่เดินต่อไปได้ไกลที่สุด บทที่สอง การฝืนแบกความแค้นไว้คือการทำร้ายตัวเองซ้ำแล้วซ้ำเล่า คนส่วนใหญ่มักคิดว่าการไม่ลืมการไม่ให้อภัยหรือการเก็บความแค้นเอาไว้ในใจคือการรักษาศักดิ์ศรีของตัวเองเป็นการยืนยันว่าฉันไม่ยอมให้ใครมาทำร้ายฉันได้ง่ายๆแต่ตามหลักธรรมแล้วความจริงกลับตรงกันข้ามโดยสิ้นเชิงการแบกความแค้นไว้ยาวนานเท่าไหร่เรานั่นแหละคือคนที่เจ็บปวดมากกว่าใคร ความแค้นเป็นเหมือนก้อนหินที่เราแบกขึ้นหลัง ช่วงแรกอาจรู้สึกว่าตัวเองเข้มแข็งที่ยังยืนทนได้ แต่วันเวลาผ่านไปน้ำหนักของมันจะยิ่งทับใจเราอย่างช้าๆ จนความสุขความสดใสและความสงบค่อยๆหายไปโดยที่เราไม่รู้ตัว ยิ่งคิดยิ่งจำยิ่งย้ำแผล หัวใจก็ยิ่งเหนื่อย เหมือนไปเกาแผลที่กำลังจะหายซ้ำๆ จนไม่มีวันปิดสนิท สิ่งที่น่าเจ็บปวดที่สุดคือ คนที่ทำให้เราเจ็บเขาไม่ได้มาแบกอะไรไปกับเราเลย เขาอาจลืมเรื่องร้ายๆไปนานแล้วด้วยซ้ำ มีชีวิตของเขาต่อไปกินข้าวอร่อยนอนหลับสบาย ในขณะที่เรายังจมอยู่ในความรู้สึกเดิม วงเวียนอยู่ในความเจ็บแบบไม่มีวันจบ ลองถามตัวเอง นี่มันยุติธรรมกับหัวใจของเราจริงๆหรือ การเก็บความแค้นไม่ได้ช่วยให้เขาเจ็บขึ้น แต่กลับทำให้เรากลายเป็นนักโทษของอารมณ์ เราถูกคุมขังด้วยอดีต ทั้งที่ประตูคุกเปิดอยู่ตลอดเวลา แต่เรากลับยังยืนอยู่ที่เดิมไม่ยอมเดินออกไป ตามหลักธรรมของพระพุทธเจ้าเวรย่อมระงับด้วยการไม่จองเวร เพราะการตอบโต้ด้วยความโกรธเป็นเหมือนการโยนก้อนหินใส่น้ำ พอน้ำกระเพื่อมเราก็โกรธเพิ่ม ยิ่งโกรธเพิ่มเราก็โยนเพิ่ม สุดท้ายคลื่นก็กระทบกลับมาที่เราเองไม่รู้จบ ในขณะที่การวางความแค้นลงเหมือนวางก้อนหินนั้นลงจากหลัง ทันทีที่วางเราจะรู้สึกว่า ทำไมถึงไม่วางมันลงตั้งนานแล้ว หลายครั้งเราคิดว่าการให้อภัยหรือการปล่อยวาง เป็นการปล่อยให้คนที่ทำร้ายเราหลุดพ้นไป แต่ความจริงคือมันทำให้เราหลุดพ้นจากความเจ็บปวดต่างหาก การให้อภัยไม่ใช่การบอกว่าเขาถูก แต่คือการบอกกับตัวเองว่า ฉันจะไม่ให้ความเจ็บปวดนี้ เป็นเจ้าของชีวิตฉันอีกต่อไป การเก็บความแค้นไว้ในใจ เหมือนการกอดถ่านไฟร้อนๆไว้แนบอก หวังว่าไฟมันจะลวกคนอื่น แต่สุดท้ายคนที่ไม่ก่อน คือเราคนเดียว บางครั้งการที่คุณยังคิดถึงเรื่องที่เจ็บ ไม่ใช่เพราะคุณอ่อนแอ แต่เพราะคุณยังไม่ยอมปล่อยให้หัวใจได้พักเลยต่างหาก ความแค้นกินพลังงานใจมหาศาล มันทำให้คุณหมดเรี่ยวแรงไปทำสิ่งที่ควรทำ หมดแรงจะมีความสุข หมดแรงจะก้าวไปข้างหน้า เมื่อคุณเลือกที่จะวางความแค้น คุณไม่ได้ยอมแพ้ แต่คุณกำลังชนะตัวเอง และชนะความทุกข์ที่ตามรังควานคุณมาตลอด เพราะสุดท้ายแล้ว คนที่ควรได้รับความสงบมากที่สุด ก็คือตัวคุณไม่ใช่ใครอื่น บทที่สาม การตอบโต้ด้วยความโกรธไม่เคยทำให้สถานการณ์ดีขึ้นมีแต่ทำร้ายใจเราให้แย่ลง หลายคนอาจเชื่อว่าการตอบโต้ทันทีเมื่อถูกทำร้ายคือการเอาคืนที่ทำให้จิตใจรู้สึกชนะ แต่หากเรามองลึกลงไปจริงๆ การตอบโต้ด้วยความโกรธไม่เคยทำให้ชีวิตเราดีขึ้นเลยแม้เพียงครั้งเดียวตรงกันข้ามมันกลับทำให้ปัญหาลุกลามบานปลาย และสร้างบาดแผลใหม่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จนบางครั้งใหญ่กว่าเหตุการณ์แรกที่เป็นต้นเหตุเสียอีก เมื่อเราโกรธเราจะไม่ใช่ตัวเอง สติจะหายไปปัญญาจะถูกบดบัง การมองเห็นความจริงจะถูกแทนที่ด้วยอคติและความร้อนใจ คำพูดที่เราไม่ควรพูดก็หลุดออกไป การกระทำที่ไม่ควรทำก็เกิดขึ้นได้ง่าย และสุดท้ายคนที่ต้องมานั่งเสียใจคือเราเอง พระพุทธเจ้าตรัสว่า ความโกรธเหมือนไฟที่ลุกในป่าเผาทุกอย่างที่อยู่ใกล้ไม่เลือกว่าดีหรือชั่ว เวลาเราโกรธเราไม่เพียงทำร้ายคนที่ทำให้เราเจ็บ แต่เรายังเผาความสัมพันธ์ดีๆที่เคยมี เผาความสงบในใจ เผาความสุขที่เราสะสมมา จนไม่เหลืออะไรนอกจากความเสียใจที่ย้อนกลับมาเล่นงานภายหลัง หลายครั้ง คำพูดเพียงห้าวินาทีในตอนโกรธ สามารถทำลายความสัมพันธ์ที่สร้างมานานห้าปีได้ ประโยคเพียงหนึ่งประโยคที่หลุดออกไปเพราะอารมณ์ สามารถกลายเป็นรอยแผลที่อีกฝ่ายจำไปตลอดชีวิต และเราเองก็ต้องทุกข์ตามไปอย่างไม่มีวันคุ้มค่า การตอบโต้ด้วยความโกรธ ไม่เคยทำให้เราเหนือกว่า แต่ทำให้เราตกอยู่ในระดับเดียวกับคนที่ทำร้ายเรา บางครั้งต่ำกว่าด้วยซ้ำ เพราะเราไม่อาจควบคุมตัวเองได้ในขณะที่อีกฝ่ายอาจตั้งใจยั่วยุให้เราหลุด เมื่อเราโกรธตอบ เราได้มอบอำนาจให้เขาควบคุมอารมณ์เรา เขาพูดเพียงคำเดียวแต่เรากลับต้องเสียทั้งวันทั้งคืนให้กับอารมณ์นั้น นี่ไม่ใช่ชัยชนะของเขาหรอกหรือ ตามหลักธรรมแล้วผู้ที่ไม่ตอบโต้คือผู้ชนะอย่างแท้จริง เพราะเขาไม่ได้แพ้อารมณ์ของตน เขายืนอยู่เหนือสถานการณ์ เหมือนต้นไม้ใหญ่ที่ไม่ไหวเอนตามลมแรง ลมจะพัดแรงแค่ไหนต้นไม้ก็ยังมั่นคงอยู่ที่เดิม การไม่ตอบโต้ไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่คือสติที่แข็งแกร่ง คือปัญญาที่รู้ว่าอะไรควรสานต่ออะไรควรตัด คือการรู้ว่าความโกรธของเขาเป็นเรื่องของเขา แต่ความสงบในใจเราเป็นเรื่องของเรา คนที่เก่งจริงไม่ใช่คนที่พูดแรงกว่า แต่คือคนที่ควบคุมใจตัวเองได้ในวันที่ใจมันร้อนที่สุด เราควรจำไว้เสมอว่า การตอบโต้ด้วยอารมณ์หนึ่งครั้งอาจทำให้เราต้องใช้เวลาทั้งชีวิตเพื่อแก้ไขผลลัพธ์ของมัน แต่การนิ่งเฉยด้วยปัญญาเพียงเสี้ยววินาที อาจช่วยรักษาทุกอย่างที่มีอยู่ไว้ได้ครบถ้วน เมื่อคุณเริ่มไม่ตอบโต้ เริ่มปล่อยให้เวลาทำงาน เริ่มปล่อยให้เขาเห็นความผิดของเขาเอง และเริ่มปกป้องใจของคุณด้วยสติ คุณจะสัมผัสได้ทันทีว่า ความสงบให้พลังมากกว่าความโกรธเสมอ ในบางสถานการณ์ คุณไม่จำเป็นต้องชนะใคร คุณเพียงต้องชนะใจตัวเอง แล้วชีวิตจะเบาลงสงบลงและก้าวเดินได้ไกลกว่าเดิมมาก บทที่สี่ การปล่อยให้กรรมทำงานคือการยอมรับความจริงว่าโลกนี้มีเหตุและผลเสมอ หลายครั้งที่เราถูกทำร้ายถูกเอาเปรียบถูกนินทาหรือถูกมองข้ามทั้งที่เราไม่ได้ทำอะไรผิด สิ่งแรกที่เกิดขึ้นในใจคือความรู้สึกไม่ยุติธรรมความโกรธความแค้นและความคิดอยากเอาคืนให้เขารู้ว่าเราก็เจ็บเป็นเหมือนกัน แต่ในหลักธรรมของพระพุทธเจ้ากรรมคือกฎที่เที่ยงแท้ที่สุดไม่มีใครหนีพ้นไม่มีใครหลีกได้และไม่มีใครหนีความจริงนี้ได้ตลอดไป การปล่อยให้กรรมทำงาน ไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่คือการยอมรับว่า ทุกการกระทำมีผลของมันเอง ไม่ต้องให้เราลงมือไม่ต้องให้เราไล่ตามความยุติธรรมด้วยความโกรธ เมื่อเราเข้าใจธรรมข้อนี้ เราจะรู้ว่า สิ่งที่เขาทำกับเราวันนี้เขาอาจไม่รู้สึกแต่วันหนึ่งเขาจะได้รับในแบบที่เขาส่งออกมาเสมอ อาจไม่ใช่วันนี้อาจไม่ใช่พรุ่งนี้ แต่อยู่ในรูปแบบที่เหมาะสมกับเหตุกรรมของเขาแน่นอน สิ่งที่ทำให้จิตใจคนเราทุกข์มากคือความอยากให้เขาได้รับผลทันที อยากให้เขาเจ็บตอนนี้ อยากให้เขาเสียใจตอนนี้ อยากให้เขารู้สึกผิดตอนนี้ เหมือนเราต้องการเห็นผลลัพธ์เดี๋ยวนี้เพื่อปลอบใจตัวเองว่าความเจ็บที่เราได้รับมันคุ้มค่า แต่โลกนี้ไม่ได้ทำงานด้วยความอยากของเรา มันทำงานด้วยเหตุและผล ซึ่งทำงานอย่างเงียบๆแต่เที่ยงตรงที่สุด คนนิสัยไม่ดีไม่ได้ชนะในระยะยาว คนโกงไม่ได้มีความสุขจริง คนทำร้ายคนอื่นไม่ได้เดินทางได้อย่างสงบ เขาอาจดูเหมือนชนะดูเหมือนสบายแต่ในใจเขาไม่มีวันสงบได้จริง เพราะสิ่งที่เขาทำกับคนอื่นจะย้อนกลับไปหาตัวเขาในแบบที่เหมาะสมที่สุดเสมอ กรรมไม่ใช่การลงโทษ กรรมคือครูที่สอนเราให้รู้ว่าทุกการกระทำมีผลของมันเอง และผลนั้นจะกลับมาหาเจ้าของโดยไม่เคยผิดพลาด การปล่อยให้กรรมทำงาน คือการถอนตัวเองออกจากวงจรแห่งความโกรธ หยุดเติมเชื้อไฟ หยุดสร้างกรรมใหม่ด้วยอารมณ์ เพราะเมื่อเราตอบโต้ด้วยโกรธ เรากำลังสร้างกรรมใหม่ซ้ำเติมตัวเอง เรากลายเป็นส่วนหนึ่งของปัญหา ไม่ใช่ผู้ที่ยืนอยู่เหนือมัน แต่การถอยออกมา การนิ่ง การวางใจ คือการยืนอยู่ในที่สูงกว่า คือการปกป้องใจไม่ให้ไฟโทสะเผาทำลายเรา ลองถามตัวเองดูว่า คนที่ทำให้คุณเจ็บ เขาควรได้รับพลังงานจากใจคุณอีกหรือ เขาควรได้พื้นที่ในหัวคุณอีกหรือ หรือคุณควรเก็บพื้นที่นั้นไว้ให้ความสงบของตัวเอง ความจริงก็คือ กรรมไม่เคยลืมใคร เพราะสิ่งที่เราทำคือพลังงานที่ฝากไว้กับจักรวาล และมันจะย้อนกลับมาเสมอในวันที่เหมาะสมที่สุด ดังนั้นการปล่อยให้กรรมทำงาน ไม่ใช่การปล่อยให้คนผิดลอยนวล แต่คือการให้โอกาสธรรมชาติลงมือ ในขณะที่หัวใจของเราก้าวต่อไปข้างหน้า โดยไม่ต้องแบกความโกรธความแค้นหรือความหนักอึ้งใดๆ วันหนึ่งคุณจะมองย้อนกลับมาแล้วรู้ว่า การไม่ตอบโต้คือสิ่งที่ฉลาดที่สุดที่คุณเคยเลือกทำ เพราะสุดท้าย คนที่หลุดพ้นจากไฟโทสะก่อน คือคนที่ได้อิสรภาพก่อนเสมอ บทที่ห้าความสงบคือเกราะที่ปกป้องใจเราจากไฟโทสะได้ดีที่สุด ในวันที่เราโกรธเราแค้นหรือรู้สึกว่าถูกทำร้ายจากใครสักคนสิ่งที่หายไปก่อนเป็นอันดับแรกไม่ใช่สติแต่คือความสงบในใจความสงบเป็นพลังเงียบที่ทำให้เรามองเห็นความจริงครบถ้วนทำให้เราคิดได้ทำให้เราตัดสินใจถูก และทำให้เราควบคุมใจตัวเองได้ในวันที่ทุกอย่างพังที่สุดแต่เป็นเรื่องที่น่าเศร้าเพราะส่วนใหญ่เรามักยอมให้ความโกรธเข้ามาพรากความสงบนี้ไปอย่างง่ายดาย ความสงบไม่ใช่ความอ่อนแอ ไม่ใช่การนิ่งเฉยแบบไม่สู้แต่คือพลังที่ทำให้เรามีอำนาจเหนืออารมณ์ตัวเอง และนี่แหละคือชัยชนะที่แท้จริง ลองสังเกตดูว่า เมื่อเราโกรธใจเราสั่นหัวใจเต้นเร็วหายใจแรงมือเย็นหรือสั่นสมองคิดฟุ้งซ่านคิดย้อนคิดซ้ำและยิ่งคิดก็ยิ่งเพิ่มความเจ็บปวดเข้าไปอีกในทางกลับกัน เมื่อเรานิ่งใจสงบหายใจช้าสมองชัดเจน เราจะรู้ทันความคิด รู้ทันอารมณ์ และมองเห็นทุกอย่างอย่างที่มันเป็นไม่ใช่อย่างที่อารมณ์ผลักให้เห็น พระพุทธเจ้าสอนว่าใจที่สงบคือใจที่มีพลังมากที่สุด เพราะใจสงบทำให้เราไม่ตกเป็นเหยื่อของอารมณ์ ไม่ถูกรากเหง้าของโทสะฉุดให้เราทำสิ่งที่ต้องเสียใจภายหลัง และไม่ปล่อยให้คำพูดหรือการกระทำของใครทำลายวันทั้งวันของเรา ความสงบคือเกราะป้องกันความทุกข์ที่ดีที่สุด คือการวางอารมณ์ลงก่อนที่จะตัดสินใจ คือการยืนเหนือพายุ ในขณะที่โลกภายนอกอาจจะวุ่นวายแต่ภายในใจเรามั่นคง เมื่อเรามีความสงบ เราจะเริ่มมองเห็นว่า คนที่พูดไม่ดีใส่เราอาจมาจากความทุกข์ของเขาเอง คนที่ทำร้ายเราอาจอยู่ในวังวนแห่งกรรมของเขา และคนที่ดูแข็งกร้าวอาจกำลังซ่อนความอ่อนแอเอาไว้ เราจะเริ่มเข้าใจว่า ปัญหาหลายอย่างไม่ต้องตอบโต้ หลายคนไม่ต้องสู้กลับ หลายคำพูดไม่ต้องใส่ใจ หลายเหตุการณ์ปล่อยให้เวลาและกรรมจัดการได้ดีกว่าเรา ความสงบคือการเลือกที่จะปกป้องตัวเอง โดยไม่ให้เราไปสร้างกรรมใหม่ด้วยความโกรธ คือการเลือกที่จะหยุดวงจรแห่งความเจ็บ คือการเลือกที่จะรักตัวเองด้วยการไม่ทำร้ายตัวเองซ้ำด้วยอารมณ์ อย่าลืมว่า คนที่ทำให้เราเสียความสงบได้ง่ายๆ คือคนที่เรายกอำนาจให้เขาเหนือใจเราเอง แต่เมื่อเราเลือกความสงบ เราได้อำนาจนั้นคืนกลับมาทันที บางครั้งคนที่ดูเงียบที่สุด คือคนที่ชนะมากที่สุด เพราะเขาไม่ได้แพ้อารมณ์ของตัวเอง เขาไม่ให้ความร้อนในอกบดบังปัญญา เขารู้ว่าตั้งแต่เราเลือกสงบทุกอย่างจะค่อยๆดีขึ้นเองตามกฎของเหตุและผล ความสงบไม่ใช่สิ่งที่ได้มาง่ายๆ แต่เป็นสิ่งที่ทำให้ชีวิตเราเบาขึ้น หายใจคล่องขึ้น และเดินต่อไปได้โดยไม่ถูกไฟโทสะเผาใจอยู่ตลอดเวลา จำไว้เสมอ คนที่สงบได้คือคนที่แข็งแกร่งที่สุด เพราะความสงบคืออาวุธเดียวที่ดับไฟแห่งความโกรธได้โดยไม่ต้องสู้ใครทั้งนั้น บทที่ หก คนที่คู่ควรกับคุณจะไม่ทำให้คุณต้องเปลี่ยนตัวเองเพื่อให้เขารัก ในความสัมพันธ์ที่ดีจริงๆคุณไม่จำเป็นต้องเสแสร้งไม่ต้องฝืนเป็นคนที่ไม่ใช่ตัวเองเพียงเพื่อให้เขายอมรับหรือเห็นค่าเพราะความรักที่แท้จริงไม่ได้เกิดจากการปรับตัวจนเหนื่อยแต่เกิดจากการที่อีกฝ่ายเห็นคุณค่าของตัวตนแท้จริงของคุณตั้งแต่แรกอยู่แล้วมนุษย์ทุกคนล้วนต้องการการยอมรับและคนจำนวนมากยอมเปลี่ยนตัวเองเพียงเพื่อให้ใครสักคนรักทั้งที่ลึกๆในใจรู้ดีว่าแบบนั้นมันเหนื่อยมันฝืนและมันไม่ได้ยั่งยืนเพราะการฝืนตัวตนจะทำให้คุณรู้สึกโดดเดี่ยวแม้ในวันที่มีคนข้างกาย แต่คนที่รักคุณจริงเขาจะไม่กดดันให้คุณเก่งขึ้นเร็วๆดีขึ้นทันทีหรือสมบูรณ์แบบจนเป็นไปไม่ได้เขาจะไม่ทำให้คุณรู้สึกด้อยค่าเขาจะไม่ทำให้คุณต้องแข่งขันกับใครและจะไม่ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณไม่พอสำหรับเขา คนที่คู่ควรกับคุณจริงๆเขาจะสนับสนุนให้คุณเติบโตแต่ไม่ใช่กดดันให้คุณเปลี่ยนเขาจะเห็นคุณค่าในสิ่งที่คุณเป็นแต่ไม่ใช่พยายามแก้ไขคุณทั้งคน เขาจะพอใจในความพยายามของคุณแม้มันยังไม่สมบูรณ์แบบ และที่สำคัญ เขาจะอยู่กับคุณเพราะตัวคุณไม่ใช่เพราะสิ่งที่เขาอยากให้คุณเป็น ความรักที่แท้จริงไม่เคยทำให้คุณรู้สึกแย่กับตัวเองแต่จะทำให้คุณรักตัวเองมากขึ้นเพราะคุณรู้สึกว่าคุณมีค่าในสายตาของใครบางคนที่เห็นคุณอย่างที่คุณเป็น และความรักแบบนี้แหละคือความสัมพันธ์ที่ควรจะแบกรักษาไว้ ให้จำไว้เสมอว่า ถ้าคุณต้องฝืนจนไม่เหลือตัวตนคุณไม่ได้เจอความรักคุณแค่เจอคนที่ไม่คู่ควร แต่ถ้าคุณอยู่กับใครแล้วคุณกล้าหัวเราะในแบบของคุณพูดในแบบของคุณใช้ชีวิตในแบบของคุณได้อย่างสบายใจ จงรู้ไว้เลยว่านั่นคือคนที่ดี และเป็นคนที่ชีวิตคุณสมควรมีอยู่ข้างๆบทที่เจ็ด ความรักที่ดี ไม่ทำให้คุณต้องไล่ตามแต่ทำให้คุณถูกเลือกอย่างเต็มใจ ความเจ็บปวดอย่างหนึ่งในความรักคือการที่คุณต้องคอยไล่ตามใครสักคน ทั้งที่เขาไม่เคยหันกลับมามองคุณด้วยความตั้งใจเลยแม้แต่นิดเดียว ยิ่งคุณให้เขายิ่งเฉย ยิ่งคุณแคร์เขายิ่งห่าง ยิ่งคุณพยายามเขายิ่งทำเหมือนมันไม่มีค่า และวันหนึ่งคุณจะรู้ว่า ความรักที่ต้องตามไม่ใช่ความรักแต่เป็นความเหนื่อยล้าทางอารมณ์ที่ค่อยๆบั่นทอนคุณทีละนิด ในทางจิตวิทยาความรักที่ดีจะทำให้คุณรู้สึกมั่นคงไม่ใช่หวาดกลัวว่าจะถูกทิ้ง คนที่เลือกคุณอย่างเต็มใจเขาจะทำให้คุณรู้สึกปลอดภัยในความสัมพันธ์ เขาจะให้ความชัดเจนไม่ใช่ความคลุมเครือ เขาจะให้ความใส่ใจไม่ใช่ความเมินเฉย เขาจะให้เวลาไม่ใช่ข้ออ้าง เขาจะทำให้คุณรู้สึกว่า คุณมีค่า คุณสำคัญ และคุณควรได้รับความรักดีๆ เพราะความรักที่แท้จริงคือการเลือกกันทั้งสองฝ่ายไม่ใช่แค่คุณเลือกเขา แต่เขาก็ต้องเลือกคุณด้วย และที่สำคัญเขาต้องเลือกคุณด้วยหัวใจไม่ใช่เพราะความเหงาไม่ใช่เพราะไม่มีใคร และไม่ใช่เพราะความจำเป็น ความรักที่ดีไม่เคยทำให้คุณรู้สึกว่าคุณต้องดีให้พอเพื่อให้เขารัก แต่ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณดีพออยู่แล้วสำหรับเขา เมื่อถึงจุดหนึ่งคุณจะมองย้อนกลับไปแล้วพูดกับตัวเองว่า คนที่ใช่จริงๆไม่ต้องไล่ตาม เพราะเขาจะเดินมาหาคุณเอง จงจำไว้ว่า การมีคนหนึ่งคนที่เลือกคุณด้วยใจจริง ยังมีค่ามากกว่าการมีร้อยคนที่คุณต้องตามทั้งชีวิต เมื่อคุณดูมาถึงตรงนี้ ขอให้รู้ไว้อย่างหนึ่งว่า การปล่อยวางไม่ใช่เรื่องง่าย แต่เป็นสิ่งเดียวที่จะพาคุณหลุดพ้นจากความทุกข์ที่คุณไม่จำเป็นต้องแบก เราอาจควบคุมคนอื่นไม่ได้ เราอาจห้ามไม่ให้เขาทำร้ายเราไม่ได้ แต่สิ่งหนึ่งที่เราทำได้และมีพลังมากที่สุดคือ การเลือกไม่ให้หัวใจของเราเป็นสนามรบของใครทั้งนั้น จำไว้ ความโกรธเหมือนการจับถ่านไฟร้อนหวังจะโยนใส่คนอื่น แต่สุดท้ายผู้ที่ถูกเผาก่อนคือมือของเราเอง คนที่ทำไม่ดีกับคุณ เขาจะได้รับผลจากการกระทำของเขาเอง ไม่ช้าก็เร็ว เพราะกฎแห่งกรรมไม่เคยพลาด และไม่เคยลืมใครแม้แต่คนเดียว สิ่งที่คุณต้องทำไม่ใช่การเอาคืน แต่คือการรักษาใจตัวเองให้พ้นจากไฟแห่งโทสะ และเดินต่อไปอย่างสงบมีสติและมีคุณค่า เพราะชีวิตของคุณมีค่ามากเกินกว่าจะเสียไปกับความแค้นที่ไม่เคยนำพาความสุขมาให้เลย วันนี้ขอให้คุณหายใจลึกๆ วางความโกรธลงสักชั่วขณะ ให้อภัยตัวเองที่เคยเจ็บ และก้าวออกไปพร้อมหัวใจที่เบาขึ้นหนึ่งระดับ ขอให้คุณมีความสุขมีสติ และพบความสงบในทุกลมหายใจ และขอให้ไฟที่เคยเผาใจ มอดลงตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไปครับ